เห็น
อืม
บัวดาวเห็น บัวดาวเห็น
สบายดีพี่น้อง
ทำพดาตีพอดาวตัวนี้พายเห็น พอเห็นเป็นไง
เอาไป
โอ้ย เห็นแล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง
โตเป็นไอ้ป่าลุงไอ้ป่าลุง
โอ
กลับมาแต่หาหน่อไม้
้
นี่ตัวนี้เขาเห็นตัวนี้เขาก็เห็น
อืม
เห็นสองหน่อ เห็นสองหน่อนึงคือนะ อืม มาใส่เยอะ
น้ำหน่อยก็บ่นอนเล่นเลยเหมือน
มานอนตีเอื้อยไปหาหน่อไม้ยังมานอนอยู่ตี
นี่ตื่นแต่เช้าบ่นอน
โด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 
ห่าว
ของไอ้ซัน
โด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 
เอาไอ้ซันนะ มาเป็นหัวหาย
โดคือจิรอห้อง
นี่กระตานี่แหละ จะไปใส่ยังไงนี่ อัพมันจะเป็นไง
โอ้ย
ใช่โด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 
ให้ว่าต้นงงโอ้ยเสียงอย่างน้อท่านว่า
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
ถั่วไอ้
อุ้ยได้นอนใหญ่ๆน้องเบิ่ง โอ้ อ่าเธอน้องเนยคือมาแท้ น้องเนยน้องชาได้จังงานน้องชา
ข้างนั้นนอนนี่ฮะก็เห็นนอนน้ำพอแล้วก็ฮะก็เห็น
อืม สวยน้องที่น้องมาน้องเนยน้องชาได้ได้จังงานถามก่อน
ซาบ่ได้
หลายๆแล้ว
บ่ได้อันอันใหญ่ปานใด
อืม
ซายังบ่เซียนกับการหาหน่อไม้ปานใด
อืม
แต่ว่าเนยพาแต่แต่หมุนโอ้ยจนสิบ่ได้เปื้อนเด้อ
อยู่ด้านพุ่นนะมีจะมีจะเฮ็ด ห้าพ่อถึงพอด้าหมุน
อ้าวบ่ใส่ค่ะบ่ใส่คุณบ่มักใส่โอ้
ต้องใส่ดอกอาบแล้วนะ
กินน้ำมันได้ป่ะ
น้ำมันก็คือข้าว
อืม ก่อนเพิ่นตอนตอนนั้นกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวเลยอยู่ท้องในยามคืน
กลางคืนนะใครบอกกินเขา
อันนี้ก็กินยากยากเลยนี่แต่สิเบิดบ่เบิดแต่ให้แต่ให้มีผักหั้นนะ
ให้มาจังเฮียนกินพัก จะมาเฮียนกินพักไงไว้ไว้
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นี่พอเห็ดอะไรเว้ยเที่ยงเห็ดอะไรบ่นี่ฮะ น่ะ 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 หาเห็ดเด้อ
ไว้
นี่
เออนี่
เออ
นี่ไม่เฒ่าอยู่ไส
เป็นแม่เท้าอยู่ในกลางป่า
คือเขาว่าขึ้นมารถบ่
ไปปอกน้ำใหม่ซอยไปน้ำผูกป้ายแล้ว เหนื่อยเหนื่อยกับหูแต่ว่าไม่เท้าที่อยู่กับกับพ่อเท้าว่าอาจจะสิอยู่กับไผยังถามอีกอย่าง หูอยู่ก็ได้
อืม บริษัทเขาออกมาเลี้ยงซอย อยู่อยู่เท่าไรพอในเถาเลี้ยงงัว
อยู่ย้อนป่าป่าตัวปลูกปักแดงดี
ตาตะปูแพง
ตาผู้หมกแตงใส่เนาะ
อ่าจะจำไม่ได้ที่มักแตงยิ่งใหญ่หันดี
ที่นี่
อืม ออกใหญ่นะสุมาเคยเก็บให้คือว่า ถ้าเคยเก็บดี บักใหญ่จริง ลงไปจอบอยู่คู่มือนะคะแล้วนะ
อืม
ถ้ามาหมุนข้าวพอดาวหมุนถูกลือถูกกอง อะไรนะ
อืม
อืม
เขาเห็นเขาเห็นเลยเลยพอได้พอได้พอได้ พอได้หมุนเนาะพี่มาหมุน เนยอ่ะพอได้ว่าเนยอย่าผ้าหมุนเลย
อืม
เป็นละตัวน้อยไปได้เลยหมูตัวใหญ่ที่ถือของก็ถือของนอน
อืม
ล้มไปแถวไหนก็นอน อีไหลอีเรือไป
ตะกี้นะสับพอดตกน้ำ สับพอดตกน้ำ
อืม
ตุ้มหรอบ่
พอดลงไปเอาอีก ถ้าเดียวพอดตัวห้าม เดียวอีกยัง
แต่ขึ้นมาเอาโทรศัพท์ไปดี
อืม เฮาโอ้ยพอดาคือลงเฮาอะ เฮา เชื่อพอดาลงไปดิหนังเลย อืม เฮาโอ้ยขอลงน้ำแม่บ้าแล้ว หน่อยปิงจับจับยานบ่
อ่ะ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 ปะ
ให้ว่าคือบ่มักห้องบ่
มันเหาะหรือว่ามันมัด โอ้ย
ห้องละดีแล้วแต่งแม่บริษัทเครื่องละเทือ
เอาดูทำเป็นไงวะ
นี่เห็ด
เฮ็ดไงเฮ็ดกอบ่ เฮ็ดแดงบ่
น้ำอัก
หนาอย่าอม ให้
เมื่อนี้เพิ่นเลยสิกาม
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างเงินน่าเลิกไม่เบาจมูกเจียวยาวเรียกว่างวง เกี่ยวใส่งวงเรียกว่างาหมอเขียวหาได้ตับนะขนาดบดมันยังบ่แหยังบ่อันนั้นอยู่ ยังบ่แหลก
มันแข็งเลยตับหมู
ตับหมูแข็งๆค่ะ
จับไม่ได้นะมือเปื้อน
โอ้ นี่ มือพูดสิ
คนมาเสียแหละแบบนี้นะ
เต็มมืออะไรเงี้ย
ดูดเอาอยู่บนนี้นะ
อืมอืม พี่เนยพี่เนยพี่เนยเอ้ยอยากจับเอ้ยพี่เนยยับไปพี่เนย อ่ะลอง
ปื้อมือไปเปื้อนไปยังไม่จับหมู่
เออเช็ดให้หมูเลย
โตไม่เบาจะหนักยาวยาวอย่างวางวางมีเหี่ยวแต่งวงแมววางงามีหูมีตาหางยาวจับปูดำมาขยำปูนาจับปูมาควบปูทะเล สนุกจริงเอ่ยน้องเลยนอนเปหลับไป
โอ้ย สนุกจริงเลย สนุกจริงเลยจริงเออ
จับปูดำมาขยำปูนาจับปูมาควบปูทะเลสนุกจริงเอ่ยน้องเลยนอนสนุกจริงเลย
สนุกจริงเอ่ยน้องเลยนอนเป
สนุก
สะโอละเฮนอนเปหลับไป
จะเออละเฮนอนเปหลับไป
อืม
นำมาบำเจ้าเกาะดึกนะ
เอามาเป็นเอามาเป็น
นำมาบำเจ้าก่อไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำลังไหล เสียงน้ำลังไหลเพราะหาดชายดังตึงตึง มื้อนี้รถตลาดน้อยบ่มา
ที่มันเบิดเข้ากับมาบ่ฮอด
อืม
มันเบิดเข้ากับมาบ่ฮอด
กองเรือหน่อยเนาะ จะได้เขาเลย นำมาระบำเจ้าก่อไพเราะสนอจับใจ เสียงน้ำลังไหล เพราะหาดชายดังตึง
ไปไป
ไก่ แม่ไก่เลยร้องเพลงแม่ไก่ให้น้องฟังเร็ว
ไก่กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาตัวใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่กะลีไม่คุยดิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย
ไก่ไก่
จับปูดำมาขยำปูนา จับปูมาควบปูทะเล สนุกจริงเออเมื่อยนอนเปหลับไป
เล่นอีหยังของเพิ่นเนาะ
จับปูดำขยำปูนาจับปูดำขยำปูนา
อืม
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาควบปูทะเล
น้ำใหม่นี่ก็เก่งนะหมุนคือกลางกอได้เธอ
ฮะ
ทับอันนั้น อยู่กลางกอบ่เนี่ยนี่หน่อยขาว
มันเข้าไปแล้วมันหยอเขาเลย
อืม
ดันบุขึ้นเล่งจำจำกับดันบุขึ้น
ขยำปูนาจับปูดำควบ ทะเล กระโดดขึ้นไปโอ้ย
ไปคิดทางอาบนะบอกเลย
มันเพื่อนหลุดพ่อ
เออ
เพื่อนหลุดตัวเองเหมือน
แม่ไปกินข้าวเหนียวอยู่บ่มีเปื้อน
เพื่อนพ่อบาท
เปื้อนเปื้อนเปื้อน ลำระบำชะเขาโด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 มาเลยโดมาเลย
ระบำเข้าก่อน
โดมาแล้วพูนะโดมาแล้วเอ้ยโดเอ้ย ลองเพลงกุ๊กกุ๊กไก่เด้อ
กูกูไก่ เลี้ยงลูกมาตัวใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแม่ก็เรียกคุยลิน ทำมาหากินตามภาษาไก่เอง เตรียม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 
ขอเน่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 ลูกขอเน่โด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 มาแล้วพูดโดมาแล้วโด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 
ระบำระบำเข้ากอ
ลำระบำเสือเกาะ
ลำระบำเข้ากอ
เพลงเพราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล สายน้ำหลั่งไหล ประสบหาดทรายดังตึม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  ตึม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 ยกมือยกมือตึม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  ตึม ยกมือไว้ตึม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 เออตึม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 เออตึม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 
ไปสูตรแม่แล้วบัดนี้ หน่อย
แม่
ไปซอง
เถอะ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  จริงในในจริงในใน จริงในใน
จริงจริง
กระดาษคอยเคี่ยวมึงดูหาตับหมูเลย อืม ก็มันยำยังยำยังว่ะ
จริงจริงน้อย จริงจริง
จริงจริงใน ในจริงใน จริงในใน ใน
ขาเห็ดนี่นะ
ใน แก ลูกจะได้ไง ไม่มีนมให้ลูกกิน
อึดอึด
ไม่มีเปียกไฟดิอันนี้ฮะจบ
จับปูดำขยำปูนาจับปูมาควบปูตัวเล็ กระดุกติงตุยติงเตยนอนเตยดับไป สะเอละเฮนอนเปลับไป
เอามา
สับไปลายโผล่อยู่ตรงนี้
ลงมาเลย
อืม
อีรอก็ได้ ได้หาหกโต
คุณน่ะ
เห็ดยังไง เห็ดหนังแมงได้ดอกเดียวนะเราเห็น
มันใส่
โอ้โห โอ้
บอลเก่านะ
ให้เฮ็ดปวกดอกเดียวบ่ได้เอาสับ
อ่ะ คือว่า
อย่าเบื่อ
โอ้โห
ออกดอกเดียวหาบ่หอมบ่แฮมเลยจ้ะ
หอมเหี่ยมแบบ
บ่หอมบ่
ก็บ่
บ่บ่ลูกบ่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 ขอได้ขอได้ขอได้เออได้เอาให้เด้อได้ได้ได้เอานั่นเอาน้ำใหม่ให้ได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 ้เอาน้ำใหม่เนาะนั่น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 ผู้ผู้ ผู้
ยังไง
หลอกกินข้าวแล้วมันง่าย
เนี่ย
ข้าวเหนียวเด้อเว้ยเจ้ากินเองหม่อมเอาหม่อมเอา
อืม อืมอันเนี้ย
ชื่อจัก ชื่อจัก ชื่อจักพันเนี่ยนะ หาพันเนี่ยนางก็ได้ บางทีก็ขึ้นเลยเด้อขึ้นแล้วซื้ออยู่
ง่วยยานั่งก็สิขึ้นก็บ่กินแกงหน่อไม้เท่านั้นแหละเอ้ยนะ
เนี่ยนางก็สิขึ้นได้
เดี๋ยวนั่งก็จะขึ้นเดี๋ยวมันโอ้
เงินให้ได้ขึ้น
ย
เงินขึ้นเรื่องของเงิน
ขึ้นยาแล้วเงินยานั่งก็จะขึ้นโอ้
ดูมันสินค้าได้ยานะ เอาขึ้นว่าคือว่าตะกี้แล้วว่าละพันกีบแล้วเดี๋ยวนี้สองพันสามพัน
ขนมพุ่น
ขึ้นในนี่เลย
เอ๊ะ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 
เอาเท่าไรก็ได้อย่านั่งในบ้านเฮาเอาสิสามสามพันห้าพัน เขาก็เก็บให้ซื้อห้าพันเก็บสามห้าพัน
อืม
เขาก็ขึ้นนะนี่นะ ขึ้น ขึ้นนะดี
เอาอยู่ตัวนี้นะ
นี่สิ
ฮะ
เขาก็ขึ้นปิดให้แล้ว
ยังอันนี้นะเอาอยู่
เอามา
เฮ็ดก็ได้ เบิดได้
อ่ะอันนี้อ่ะสะ
เอา
อืม
เนี่ยเฮ็ดนางงัวไหมนะ นี่เขาเฮ็ดนางกระแตกิน